โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่รับชมในLoomian Legacy ใน part ที่เท่าไหร่วะ ไม่รู้ช่างมันนะผมโอเค ก็มา วันนี้ผมก็จะมาพาค้นหาตัวนี้กันนะผม ตัวนี้มันคืออะไรวะ เฮ้ยนาย What is it? What is it? How can you find? How can you find this? ไอโอ้ มึงไม่เกี่ยวดิ นะมึงไม่เกี่ยว อย่างแรกเลยคือมึงไม่เกี่ยว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเออบ๊ายบาย แหมมันไม่ตอบกู โอเค ก็ จะหาเองแล้วกัน ผมว่าน่าต้องไปทางเมืองนี้ ฮะ เมื่อกี้อะไร เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่นะ โอเค ที่ผมควรจะวาร์ปมานะ ช่างมันแล้วกัน เออ ใช่ เดี๋ยว นี่มันก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วนี่นะ ผมยังไม่ได้ไปถามไอ้ด็อกเตอร์นี่เลย ผมแวะไปหาด็อกเตอร์นะ ไอ้ลูกอมอ่ะ มันจะ rerun อีกรอบไหม ว่าไหม ว่าแต่มึงคาบอะไรอยู่นะ ลูกอมเหรอ เอาใบไม้ โอเค เข้ามาตรงนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ด็อกเตอร์หายไปไหน อ๋อ ด็อกเตอร์หายไปไหน หาด็อกเตอร์ไม่เจอ เฮ้ แปลกๆแฮะ โอเค งั้นก็ เราจะเริ่มหาจากไหนอะ ไม่รู้อ่ะ ชิบหาย จะรู้ไหมอะ นั่นดิเสียง มันมีเสียงอะไรบางอย่าง หรือว่าเราควรจะหาสัญญาณก่อน แป๊บนึงนะ เหมือนพวกเราโดนดักฟังหรือเปล่า ฮัลโหล เอ๊ะ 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 ตรงนี้ไม่มียิมแล้วตอนไหน เมื่อกี้เดินเข้ามั่วๆนะ อันนี้คือยิมแรด คุยหน่อยดิ300โปรตีนไวเวิร์ก มียกน้ำหนัก ไงเข้ายิมไหม ไม่ใช่เวลาเข้ายิม วีแบ็ก มาลองดู สู้กับ กระสอบทราย ไหนดูดิ เตะมัน บอก ปัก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  ว้าว โคตรแรง ไปอีกรอบนึง ปัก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  ว้าว กระสอบทรายปลิวไปนู่นเลย โดนหัวใครไหมเนี่ย ของรางวัลมา โปรตีนเชคทำอะไรได้เอ่ย เอ๊ คืออะไรอะ อ๋อ มันคือตัวคูณ TP อ๋อ จะได้เก็บ BB ไหมเนี่ย โอ้โห defense แบบเน้นไม่เน้นเปรี้ยเน้นเปรี้ย <laughs> แต่ว่าไอ ชื่ออะไรวะลืมแล้ว มาเรียต้อง ฟาร์ม ไม่ได้ฟาร์มแล้ว สงสารนี่ <laughs> อีบีโอ้ โอ้ไม่รอนะไม่รอ <laughs> ไม่รอไม่รอ เดี๋ยวได้ยินเสียงสัญญาณแปลกๆ แป๊บนึงนะ อ่ะโหลได้ยินไหม นี่คือพยายามติดต่ออยู่นะ สัญญาณมาจากทางไหนอะ
เดินทาง จงฟัง นี่คือคำใบ้
คำใบ้เหรอ
ทาง เข้า ประตู ทางเข้า
เราต้องหาทางออก เข้าสู่มิตินั้น เราจะเข้ายังไงอ่ะเพราะว่าด็อกเตอร์ไม่อยู่ก็จะพาเราเข้าฮาโลวีนอ่ะ
ทาง ประตู เข้า ข้างหลัง ใช้กริด
กริดเหรอ ยังไงอะ
ข้างหลังประตู
ข้างหลังประตูนี่เหรอจะมีความลับอะไรแล้วจะเข้ายังไงประตูหลังตรงนี้ ถามจริง
กด Q ขอให้โชคดี
กด Q โอ้
ไม่ต้องห่วง
โอ้ ก็คือมันจะเข้ายังไง กด Q ไปเรื่อยๆเหรอ เป็นคำใบ้ที่แปลกมาก มันเหมือนเรากำลังเสียเวลาทำอะไรอย่างนี้ไปเลย มันจะเข้าได้จริงเหรอ มันเข้าไม่ได้ มีทางอื่นไหม เออได้ละ เข้าได้ละ แล้วไงต่อ โดดลงไปเหรอ สัญญาตอบช้านะ หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย นี่คือโลกเบื้องหลังของโลกใบนี้ โดดลงไป เอาจริงดิวิ โอเคได้กูจะเชื่อ เขายังไม่ตอบเราเลยนะจะโดดลงไปจริงดิ โอเคได้ ดีได้ดี เดี๋ยวลองดูโอเคนับ3 2 1แล้วโดดเลยนะ โอ๊ย อ่ะ ที่นี่ที่ไหน มันดูเหมือนโลกหลังความตายเลย แน่ใจนะว่าเรามาถูกที่นะ ไม่ใช่เราโดนอีเซไคเหรอ ไม่เกี่ยวนะ โอเคเดี๋ยวขอสำรวจหน่อยแล้วกันว่าที่นี่มีอะไรบ้าง มีม้าหมุนม้าหมุน ม้าหมุนม้าหมุนทุกคนรู้จักม้าหมุนไหมเนี่ยม้าหมุน เออ <laughs> ม้าหมุน มีโกงมี นี่ปลาได้ไหม ผมไม่รู้เรามาถูกที่ไหม ตรงนี้มีครับมีให้เข้าเลย อีดิโก้ ทางนี้ไปไหนอ่ะ เอ้าไปไม่ได้ที่ป้ายชี้มันทำอะไรเนี่ย เฮ้ยข้างในนี้มีอะไรด้วยอ้าวด็อกเตอร์อยู่นี่เอง หาได้แป่ โอ้เรียกชื่อหรือว่านายจริงด้วยนะจำฉันได้ไหมอ่ะ นี่ไงฉันเองโอ้โหขอบคุณที่ช่วยปีที่แล้วนะ ตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลืออีกแล้วอ่ะอีกแล้วเหรอ ฉันได้นำอุปกรณ์ มาที่โลกแห่งนี้เพื่อที่จะสำรวจลูเมียนที่อยู่โลกใบนี้นะ โชคไม่ดีที่ฉันกลัวความมืดนะมีอีกแล้วไงล่ะ ลูเมียนที่ฉันตามหาอยู่มันล็อกอยู่ใน มาซิโอเลียมในสุสานน่ะ ที่ฉันรู้ว่านายคิดอะไรอยู่นะ ก็มันอยู่หลังประตูนั่นแหละมันน่าจะมีกุญแจแน่ๆก็ถูกแล้วล่ะกุญแจน่ะน่าจะอยู่ใน สวนลุมน่ะ สวนลุม ก็มันมีลูเมียนที่ ตระเวนไปรอบๆใน เขาวงกตนั่นนะระวังด้วยแล้วกัน ถ้าหากว่าทำสำเร็จแล้วก็นายก็จะเจอกับกุญแจ ที่จะสามารถพาไปถึงจุดเส้นชัยได้นะ เราก็สามารถเข้าไปที่ สุสานนั้นได้ ก็นายก็จะสามารถเข้าถึงเจ้าลูเมียนแปลกๆนี้ได้ ก่อนที่จะเข้าไปที่ เขาวงกตนั้นจะ ถามอะไรอย่างหนึ่งนะ ขณะที่เข้าไปในเขาวงกตนายก็เจอกับพวกขนมที่ตกอยู่นะ ถ้าเก็บมาเพียงพอแล้วก็นายสามารถมาแลกของกับฉันได้นะ ก็มันก็เกี่ยวข้องกับการวิจัยของฉันนะ เอามันมาให้ฉันแล้วก็ฉันจะแบ่ง ข้อมูลให้นะ ไหนดูที่มีอะไรบ้าง candy dish ทำอะไรได้เนี่ย อันนี้ใช้เหมือน hyper นะ อันนี้ยังไม่รู้มันคืออะไร new gummy พวก gummy ทั้งหลายเลย โอเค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  โอเค นี่อะไร น่าจะเป็นการทดลองธรรมดา อันนี้ไดอารี่ สุดท้ายเราก็ไม่มีเบาะแสอะไรเพิ่มเลยเนี่ย เราเข้ามาในนี้ก็อันนี้ใช่ไหมสุสาน ใช่มันน่าจะเป็นสุสาน โอเคค่านี่คือสุสานแล้วก็งั้นแปลว่าเราต้องเข้าตรงนี้โอ้ อะไร โอเคงั้นข้ามไปก่อนไอ้พวกนี้ข้ามไป ข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน โอเค เราต้องเข้าที่ตรงนี้ โอเคมา เราไปลุยกันเถอะ
โอเคมา
ที่นี่มันที่ไหนอะ นั่นสิเหมือนบรรยากาศในหนังสยองจริงนะ
เออเฮ้ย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 
เขาวงกตก็คิดถึงกันอะ
เฮ้ย
งั้นเราก็ต้องรีบแล้วเพราะมันมีเวลาจำกัดฮะ อะไรอะ เฮ้ยใครดูอะไรอะ ใช่มันมีเวลาจำกัด เขาวงกตอ๋อต้องออกไปใน5 นาที เราจะทันไหมอะเวลา กับดักเยอะมากเลยอะเดี๋ยว ต้องระวังเลย ระวังตีนด้วย โอ้โหกับดักโคตรเยอะว่าแต่นั้นมันอะไรอะมันเก็บได้ด้วย โอ้ยจะทำอะไรก็รีบทำเอาไป ข้างหลังมาช่วยหน่อยผมเสียเลือดไม่ไหวแล้ว